ถามถึงอาการของคุณพ่อหน่อยเป็นยังไงคะพี่ป้อง
ครับ เป็นจริงๆก็ไม่ได้อะไรมากคุณพ่อไปผ่าต้อกระจกที่
ค่ะ
คนอายุมาก
เขาจะเป็นกัน
ชอบเป็นกันน่ะ จริงๆคุณแม่เคยทำไปแล้วสองข้างหลายปีแล้วได้ถึงคิวคุณพ่อแล้วก็เข้าวันนี้พอดีก็เลยไปเยี่ยมแล้วก่อนมางานนี้ครับก็ไปเยี่ยมไปให้กำลังไปเชียร์กันหน่อยครับ
ค่ะ
อาการคุณพ่อเป็นไง
ไม่มีอะไร
ที่โรงพยาบาลอะไรคะ
บ้าง
ตาหูคอจมูกที่เป็นเรื่องเกี่ยวเฉพาะทางเลยครับอ่าใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อะไรนะ
อาการเป็นไงบ้าง
อ๋อจริงๆตอนแรกมีปัญหานิดหน่อยเพราะตอนแรกเขาเหมือนกับเป็นโรคเลือดแบบไหลไม่หยุดอ่ะเหมือนเลือดแข็งตัวช้าอะไรเงี้ยก็ยังตอนที่ไปตรวจผลแรกก็รู้สึกกังวลเหมือนกันว่า
ค่ะ
เอ๊ะมันจะผ่าไม่ได้หรือเปล่าแล้วถ้าผ่าขึ้นมาแล้วเกิดเลือดไหลไม่หยุดทำยังไงอะไรเงี้ยก็ซีเรียสนิดหน่อยแต่ว่าตอนเช้าก่อนผ่าก็ต้องไปเจาะเลือดแบบที่หูครับตึ๊กหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอเทสดูว่าแบบเลือดหยุดไหมดีหรือยังเนี่ยตรวจแล้วก็ไม่มีปัญหา พอเข้าไปผ่าเราก็ลุ้นเหมือนกันว่าเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเลือดพุ่งขึ้นมาทำไงอะไรเงี้ยก็นั่งลุ้นกับแม่อะไรเงี้ยครับก็สุดท้ายออกมาก็ไม่มีปัญหาอะไรก็
ต้องพักฟื้นประมาณกี่วัน
ก็เดี๋ยวอยู่โรงพยาบาลคืนนึงแล้วก็คุณหมอคุณหมอคนนัดมาเช็คอาการเรื่อยๆก็น่าจะสักสองอาทิตย์ผมว่าก็น่าจะ สบายทำงานได้เลย
คุณพ่อมีกังวลอะไรไหมคะ
ก็ตามภาษาคนแก่เนาะก็มีกลัวเพราะว่าผ่าตัดตาเนี่ยมันไม่เหมือนอย่างอื่นอย่างอื่นคือแบบ สลบก็ได้หรือไม่ก็บล็อกหลังก็ไม่เห็นแต่ตาเนี่ยคนโดนมันต้องลืมตลอดแบบเหมือนต้อง
อ๋อ
ต้องลืมตลอดมันก็เลย เป็นเราเราก็กลัวนะเพราะแบบว่าต้องลืมตาสู้ตลอดอะไรเงี้ยคือต้องใช้จิตใจ นิดนึงครับก็เห็นใจเลยบางทีแบบแต่ก็เชียร์เขาบางทีแบบ
มีกังวล
เวลาพยาบาลเข็นคนอื่นมาอากงอาม่าดูอายุมากพ่อก็ยังทำมันเลยอย่าไปกลัวอะไรเงี้ย
ก็มีให้กำลังใจใช่ไหม
ครับก็ตามภาษาลูกก็ต้องให้กำลังใจ
เห็นว่ายกครอบครัวไปเยอะเหมือนกันวันนี้
อืม
ครับบ้านผมก็มีอยู่น้อยครับมีอยู่สี่ห้าคนก็เวลาไปไหนก็ไปกันอยู่แล้วก็เชียร์กัน
โรคไหลเลือดไหลไม่หยุดนี่เป็นโรคประจำตัวหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ครับเป็นโรคเลือดที่เหมือนกับว่า โรคจำตัวไหมมันก็มันก็ไม่ได้ไหลคือไม่ใช่ตัดโอ้โหพุ่งไม่หยุดขนาดนั้นคืออาจจะแข็งตัวช้าหน่อยแล้วถ้าเกิดเราผ่าตัดใหญ่อาจจะเสียเลือดมันก็อันตรายอะไรเงี้ยแต่นี่คือผ่าตัดก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ต้องพาไปเช็คหลังจากนี้เพราะว่าในอนาคตเราก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะถ้าแบบ
อืม
เลือดไม่แข็งตัวมันฟังแล้วอันตรายนะ
อืม
ถามเรื่องส่วนตัวพี่ป้องบ้างนี้ความรักเป็นไงบ้างคะ
อืม ก็นิ่งๆขึ้นเรื่อยๆครับก็มันก็ จะสองปีแล้วก็คือมันก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาปกติครับ
อืมแล้ว
แก้วได้ไปเยี่ยมไหมคะ
มี
ยังเลยเพราะว่าเพราะว่า ทำงานมั้งครับเพราะว่าก็เพิ่งเข้าวันนี้เองแล้วผมก็ตัวเองยังดึงมางานนี้เลยก็ยังก็เดี๋ยวว่างๆไม่ได้ซีเรียสครับเพราะเจอว่างก็เจอนะไม่ไม่ว่างก็ทำงานก่อน
น้อง
น้องมีถามไถ่อาการคุณพ่อไหมคะ
ก็อวยพรครับว่าหายเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยทั่วไป
แสดงว่าไม่เจอกันบ่อย
ไม่ค่อยบ่อยช่วงนี้ไม่ค่อยบ่อยแต่ว่าเราก็แหมมีโทรศัพท์มีอะไรอยู่แล้วสบายสบายจริงๆไม่รู้จะเล่าอะไรมันเรียบง่ายมาก
อืมแล้ว
แสดงว่ามีโทรมีโทรถามอาการคุณพ่อบ้าง
ครับไม่โทรก็ส่งพวกไลน์พวกแอปอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้ว
เนาะ
อย่างนี้คือแบบน้องจะมีแบบมีชวนน้องไหมว่าวันไหนว่างไปเยี่ยมคุณพ่อกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงแต่ก่อนก็เจอกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับแต่พ่ออยู่โรงพยาบาลคืนเดียวเองก็ไปเจอที่บ้านได้ครับก็ไปเยี่ยมเยียนไม่มีปัญหาครับเรื่องเล็กสบาย
พี่ป้องค่ะขอถามนะคะเห็นบอกว่าจะสองปีแล้ววันไหนเอ่ย
ช่วงเดือนกันยานะครับอืม
อืมก็ใกล้แล้ว
ใกล้ๆครบรอบแล้ว
เดือนนี้แหละ
เดือนนี้แหละเดือนนี้แหละ
อย่ามาครบลงครบรอบสิก็ก็ธรรมดาเรียกว่า อย่าไปนับมัน
แล้วจะมีอะไรเซอร์ไพรส์น้องบ้างเปล่าแบบสาวๆเขาก็ต้องคิดนะวันครบรอบเนี้ย
มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคะสองปี
หยอดใหญ่เลย
มาพูดเลยเลยคิดเลยเนี่ยไม่มีอะไรครับคือจริงๆเหมือนว่าเน้นเรื่องความเรียบง่ายเพราะว่าหวือหวือเฮ้ยเอาใหม่เพราะถ้าเกิดหวือหวาไปแล้วเกิดแบบเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวคนก็มานั่นอีกเราเรียบๆเฉยๆดีกว่าน่าจะ
อืม
เรียกว่าอะไรน่าจะยาวกว่า
เรียบเกินมันจะนิ่งไปไหมคะพี่ป้อง
อืม ใช่
สุดท้ายมันก็ต้องนิ่งแหละคนเราใช่ไหมมันจะมาหวือหวาอะไรมากมาย
ก็แบบตลอดทั้งปีนี้ก็มีข่าวเข้ามาให้น้องไม่สบายใจอยู่ตลอดเราจะมีของขวัญปลอบขวัญไหมคะวันครบรอบ
ถ้าจะปอกผักก็ต้องความประพฤติเราเนาะคงไม่ใช่หมายแม่อุ๊ยซื้อกระเป๋าให้แฟนฉันหายมันก็ไม่ใช่ไงมันก็อยู่ที่ความเข้าใจมากกว่าครับนี่
แล้วเรา เป็นไงบ้างคะ คือเรานิ่งขึ้นอะไรอย่างงี้ไหมที่นิ่งนะ
ไม่มีอะไรจะเล่านิ่ง <laughs> ก็เดี๋ยวมีอะไรขึ้นมาจะบอก
อืม
ครับมันจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมันเรียบง่ายเลย
สองปีที่ผ่านมามันมั่นคงแค่ไหน
อืมค่ะ
อย่างอย่าง
พี่ป้อง
ก็ไม่มันเท่าไหร่ก็ทะเลาะกัน ด้วยจากนู่นจากนี่คือพอเราเพิ่งคุยกันนะมันก็มีปัญหากันอยู่แล้วเป็นธรรมดาถ้าก็ทำให้ดีที่สุดครับถ้ามัน work ก็ดีถ้ามันไม่ work ก็เป็นเพื่อนกันผมคิดว่าทำอย่างนี้ดีกว่าคิดอย่างนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องไปซีเรียสกดดันมาก
มีข่าวเข้ามาตลอดเรากังวลว่าคุณพ่อคุณแม่เขาจะมองเราว่าเจ้าชู้หรือเปล่า
ก็ไม่ถึงกับกังวลนะแต่ว่าถ้าชอบไหมก็ต้องไม่ชอบอยู่แล้วแหละใช่ไหมอย่างที่บอกไงยิ่งเนี่ยพูดเยอะยิ่งอะไรมันก็ยิ่งแบบวุ่นวายอะไรเงี้ย <laughs> อยู่เงียบน่าจะดีกว่า มีอะไรถามก็ตอบอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันไม่มีอะไรก็ ไม่รู้จะบอกว่ามันมีอะไรยังไง
โอเคค่ะ
นะ